ภาวะของการนอนหลับยากนะฮะ มันมีหลายๆสาเหตุ นะคนหนุ่มคนสาวที่มีนอนหลับยากก็มีนะฮะแต่ส่วนใหญ่มักจะเกิดจากคนสูงอายุ คนสูงอายุคือคนที่อายุเลขสี่ขึ้นไป นะจะพบว่าจะมีปัญหาเรื่อง นอนหลับยาก ตื่นตอนกลางคืนแล้วมักจะหลับไม่ลง นะครับนะนั้นเป็นเพราะในร่างกายเราเรามานึกถึงกลไกของการนอนหลับ ร่างกายเราจะนอนหลับได้ดี หนึ่งต้องมีภาวะจิตใจที่สงบ ถ้ามีเรื่องคิดเรื่องกังวลใจ มันจะมีผลทำให้เราจะหลับยาก อันที่สองนะครับ พฤติกรรมของการรับประทานอาหาร หนึ่งชั่วโมงที่จะถึงเวลานอนในตอนกลางคืนท่านไม่ควรรับประทานอาหารอะไรที่หนักเกินไปไม่ควรจะออกกำลังกายอะไรที่หนักเกินไปเพราะมันมีผลทำให้ร่างกายนี้ต้องดึงพลังงานมาย่อยอาหารของคุณ มีผลทำให้ร่างกายต้องดึงพลังงานมา เสริมในส่วนที่คุณออกกำลังกายก่อนที่จะหลับมันจะมีผลทำให้คุณหลับยากหรือนอนไม่หลับนะฮะสามก็คือมีเรื่องคุ้นคิดนะฮะใครที่คุ้นคิดห่วงนั่นห่วงนี่แล้วไม่ปล่อยวางจิตใจฟุ้งซ่านไปคิดนู่นอุปทานเรื่องนู้นเรื่องนี้พวกนี้ก็หลับยากนะครับสี่พวกที่มีปัญหาเรื่องโรคประจำตัวโรคประจำตัวที่มีในร่างกายท่านมันก่อให้เกิดอาการที่ทำให้ท่านนอนไม่หลับนะครับอันนี้สี่ประการนี้เป็นสี่ประการหลัก ทีนี้เรามาพูดถึงกลไกของการนอนหลับ กลไกการนอนหลับเนี่ยมันจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับฮอร์โมนอยู่สองตัว ซึ่งเป็นฮอร์โมนบริวารของฮอร์โมนเจริญวัย ฮอร์โมนเจริญวัยตัวนี้ในภาษาแพทย์เรียกว่า growth hormone growth hormone ตัวนี้ถูกหลั่งมาจากบริเวณต่อมใต้สมอง เวลาที่ growth hormone หลั่งจะดึงฮอร์โมนบริวารสองตัวหลั่งมาคือตัวซีโรโทนินกับตัวเมลาโทนินนะฮะซึ่งตัวเมลาโทนินตัวนี้จะมีผลช่วยทำให้สภาพร่างกายเนี่ยผ่อนคลาย พอมันผ่อนคลายปั๊บมันมีผลช่วยทำให้เราหลับได้ลึก หลับได้เร็วขึ้นหลับได้อย่างสบายขึ้น นะครับนี่คือเมลาโทนิน ซีโรโทนินก็จะเป็นฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งออกมาพร้อมกับตัวเมลาโทนินมีผลช่วยทำให้ผ่อนคลายทั้งกายและใจ นะครับเมื่อมันผ่อนทั้งกายและใจเมลาโทนินกับซีโรโทนินมันเสริมฤทธิ์กันก็จะทำให้คนคนนั้นหลับได้ดีหลับลึก นะครับแล้วก็ไม่ตื่นมาระหว่างกลางคืนหรือตื่นน้อยมากในช่วงกลางคืนหรือตื่นมาแล้วก็จะสามารถทำให้หลับต่อได้ แต่พออายุที่เรามากขึ้นนะครับมันก็มีผลทำให้เมลาโทนินกับซีโรโทนินตัวนี้ถูกหลั่งน้อยลงด้วยพอมันหลั่งน้อยลงมันก็เลยมีผลทำให้กลายเป็นตาค้างนอนไม่หลับทั้งทั้งที่พยายามจะหลับมันก็ไม่หลับหรือหลับแต่ก็หลับได้ไม่ลึกนะครับอิทธิพลมาจากฮอร์โมนตัวนี้เพราะฉะนั้นการดื่มน้ำ iWater iWater มีผลช่วยส่งเสริมและฟื้นฟูการทำงานของระบบต่อมไร้ท่อซึ่งทำหน้าที่ผลิตพวกฮอร์โมนมันจึงไปช่วยส่งเสริมให้ตัวเมลาโทนินและซีโรโทนินนะครับถูกหลั่งมาพร้อมกับตัว growth hormone growth hormone อิทธิพลของตัว growth hormone หรือฮอร์โมนเจริญวัยมีผลไปช่วยชะลอความชราภาพของร่างกาย พอมีเมลาโทนินกับซีโรโทนินตัวนี้เป็นฮอร์โมนบริวารที่หลั่งมาด้วยก็ทำให้คนคนนั้นสามารถหลับพักผ่อนได้เร็วขึ้นการหลับพักผ่อนให้เร็วขึ้นร่างกายก็จะเสื่อมโทรมช้าลง ผลที่พลอยได้ก็คือทำให้คุณหลับได้ดีขึ้นและทำให้คุณชะลอวัยไม่แก่เร็วนะครับอันนี้คือผลพลอยได้จากการดื่มน้ำ iWater นะครับหมอจึงแนะนำนะฮะว่าให้ดื่มน้ำ iWater อย่างต่อเนื่องเป็นประจำวันละ หกถึงแปด แก้วนะแล้วท่านจะชะลอความชราภาพได้และทำให้ท่านหลับลึกและหลับสบายนะฮะนอนหลับฝันดีตลอดคืนนะฮะครับขอบคุณครับ